ลืมกดวิดีโอใช่ไหม เออ ก็ไม่ให้ติดมือเท่าไม่ต้องกลัว
อืม สภาพมันสู้ไม่ได้ โอ้หลวงตาพันขับรถมันก็
ไปไหนต่อไปไหนต่อรูปหล่อไปไหนต่อ รูปหล่อไปไหนต่อมาแล้วมาแล้วมือไม้มาแล้วตัวหนอนมาแล้ว
เห็นอะไรเห็นอะไร
ตัวหนอนแม่มาแล้ว
เอาปะเอาแว่นไหม คว้าแว่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้นะเมย์นะ โต๊ะมันเป็นอย่างนี้ด้วยไม่ค่อยเดินด้วยอะ
ไม่ได้โอ้ยแค่กระปุ่มกระปั่นกว่านี้มันยังไปเลย
ไง
เออ เออนั่นน่ะ
มันเก่งอะเนี่ยเนาะพัฒนาการมันดีนะไอ้เท่านะ เออ ครับ
เมื่อวานให้เกาะยืนที่เตียงนะ
มาแล้
เตียงครอบมันนะทำเป็นเก่งนะก่อนเกาะมือเดียว
ว มาแล้ว มาแล้
ดูเก่ง
ว มาแล้วเหรอ
อย่างก็ตัวเองนี่เกาะยืนได้แล้วอะ
มาแล้วเหรอลูกมาแล้วเหรอครับเออ อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ชิกเอ
เมื่อคืน้นี่
ย
ตะกะไอ้เช็คไอ้เช็คมันก็นั่งอ้ยู่
ชิกเอ ย
มันก็นั่งอยู่ก็ถูกนะดูอะไรก็ถูก
ชิกเอ้ย
ไปคานไปแต่ตะกะไอ้เช็ค
ชิกครับ
ไอ้เช็คมัน
ชิกคร
หนีซะก่อน
ับ
มันได้อะ
ไอ้นี่
มันก็ไม่ลืมความกวัดไปเช็ค
ชิกครับมาทำหน้าทำหน้าเออเออ
มันมันก็ไม่มันก็ไม่ตวัดแต่มันเอาหนีอย่างเงี้ยคราวนี้มันโมโหหรือมันอะไรไม่รู้ร้องมากเลย
ใครน้องชิกอะ
อืมมันจะกัดไอ้เช็ค
<laughs> มันทำเขาไม่ได้มันก็โมโหที่แม่
ไอ้เช็คมันจะบัดหนี
ใช่มันทำเขาไม่ได้อะ เอาตั้งใจต้นเล็กเลยเนาะ
ไปหาอ่อนดิ หาอ่อนดิ อะไรนะบอล นะตรงมือมันอะ เมื่อกี้
โอ้ก็ดัง
อืมไม่ใช่มันเป็นอะไร
มันก็ลื่นมันก็น่ะมันก็ตื่นมันก็ได้
ใช่
มันตามลื่น
ไปโน่นแล้วพวกเราไปโน่นแล้วไม่ยอมมา
มันหนักแรง
ไปโน่นแล้วพวกเรา ตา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 
ได้เลยทีนี้
มีความสุขมันนั้นนะเนาะมันได้อยู่มันอิสระเนาะ ดูแล้วอะ
แล้วก็พอมันเกิดคำบึงกันเลย
เครื่องบินอะไรเงี้ย
มันก็ตื่นยากมันเลย
ต่อต่อ อ่อน
ใช่หาแกแล้วมั้งแม่
อ่อน
ใช่